ครับผม ขอบคุณอย่างยิ่งเดียวครับ10 กว่าปี มาแล้วครับ10 กว่าปีกับ20 ปีแล้วผม ได้มีโอกาสมา ร่วมงาน เหมือนกับผมเหมือนเป็นลูกแม่ทางแม่ชอบเพลงหวานๆชอบเพลงผมนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับทำให้ผมมีโอกาสได้รู้จัก ครอบครัวของคุณแม่นะครับลูกๆและหลานทุกคน ดีมากนะครับเพราะว่า ดูแลแม่แล้วแม่ดูแลปกครองลูกเป็นอย่างดีลูกหลานก็ได้เป็นตัวอย่างของลูกหลานนะครับขอกราบพระคุณเป็นอย่างสูงทีเดียวแล้วผมก็ดีใจที่ผม ได้เป็นลูกแม่ด้วยครับผม ก็ ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ คือ ก็เดี๋ยวสักครู่จะ Happy Birthday ก็เลยจะไม่พูดอะไรมากครับเพราะว่าเมื่อวันเปิดโรงงานผมก็มาแล้วทีหนึ่งแล้ววันนี้ก็มาอีกนะครับก็เลยจะได้ไม่ต้อง อะไรร้องเพลงฟังเพลงไปก่อนนะครับให้ฟังเพลงต่อเลยครับ <laughs> อยากจะฟังเพลงงัด <laughs> เดี๋ยวฟังอ้อนจันก่อน แล้วเมื่อกี้นี่น้องบวยนั่งตรงไหนเนาะ ไปทางนู้นอ่ะ ครับผม ขอบพระคุณรางวัลทุกๆท่านครับ
จัน เอ๋ยจันเจ้า ก่อนเคยขอ ข้าวก็แก่ แต่วันนี้ ขอแม่ แล้วจันจะว่า อย่างไร ช้างมีงา ขอ มา สักตัว ไม่ได้ กราบไหว้วอนขอ ละครรังไก่ ขอเอา มาให้น้องข้าจะได้ อาธรรม จัน ช่วยดู ได้ยินแล้วช่วย รับ หมดทางฟื้นแม้คืนใจดำถ้า คงร้องไห้ ก็คงไม่ได้ อย่างนั้น
แม่แม่มอบความรักให้ลูกชายกันนะในวันวาเลนไทน์นะคะ แม่ปักหมุดไว้ด้านล่างนะคะอันนี้เป็นบัญชีของลูกชายนะคะ แม่ แม่แม่สามารถที่จะมอบกำลังใจดีๆให้ลูกชายนะคะ
โต๊ะยังอยู่อีกโต๊ะหนึ่งเรียกลีโอมากินเลย
อ๋อน้องต้องร้องเพลงก่อนนะถ้ากินแล้วน้องจะร้องเพลงแล้วสำลักน้ำลายนะคะ
อ๋อถ้าแม่แม่จะนั่งได้นะ
ค่ะค่ะนั้นแม่เพนเดี๋ยวบอกแม่เพน
ดีใจด้วยนะเออ ดีใจจ้า
ถูกใจปีหน้าเอาน้อง
ใช่ใช่เอามาถ่ายรูปตรงโต๊ะเนี่ยได้แน่นอน
แม่แม่สามารถมอบกำลังใจมอบความรักให้ลูกชายได้นะคะ ในวันวาเลนไทน์เนาะสุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกท่านนะคะแม่ วันนี้น้องมางานปิดนะคะของอาม่านะคะ แม่แม่ท่านไหนจะมอบกำลังใจดีๆลูกชายด้านล่างเลยนะคะ แม่เป็นบัญชีของน้องเองนะคะ เป็นบัญชีของน้องลีโอเองนะคะ แม่ด้านล่างนะคะ ธนาคารออมสินนะจ๊ะ สามารถที่จะมอบความรัก สุขสันต์วันวาเลนไทน์น้องลูกชายได้นะคะแม่ สะดุดไหมคะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่แม่ทุกคนนะคะ เรามามอบกำลังใจมอบความรักให้ลูกชายกันนะคะ สุขสันต์วัน วาเลนไทน์สำหรับวันนี้นะคะ แม่แม่ท่านไหนจะมอบกำลังใจดีๆลูกชายมอบได้เลยนะจ๊ะแม่ มอบความรักให้ลูกชายเรากันนะคะ หยอดกระปุกให้ลูกได้นะคะ บัญชีของลูกชายนะคะ ด้านล่างปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้ว
ขอบพระคุณครับผม
วันนี้มันบังไหม
นะครับ
บังนะ
ฟังอ้อนจันทร์ฟังพายงัดต่อเลยครับเพราะเมื่อกี้ เดี๋ยวฟังพายงัด